เอานะครับสวดมนต์พร้อมกันนะสาธุการครับ
ในไลน์จะมีแม่อ้อร่วมบุญมหาสังฆทานกองที่สอง
คุณส้มบอกว่าให้โมทนาบุญกับสายบุญแม่อ้อด้วยเหรอ วันนี้ บ้านแม่อ้อร่วมบุญมหาสังฆทานของเดือน2ในกองบุญที่2ในนามของคุณโจเซฟบาร์เบอร์คุณพัชรมนสุภผลคุณโอลิเวอร์คริปบิน คุณเวียงมาลาแสงทวงศ์คุณอุไรนิ่งแนนคุณอัญชลีพรโมราครอบครัวบาร์เบอร์ครอบครัวลัคนาวิเชียรน้อมถวายทุกประการสาธุการครับ บ้านนี้น่ารักมากหนึ่งอย่าง ข้อที่1เขาทำบุญส่วนของตัวเขาเองได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เด็กชายชื่อโจเซฟบาร์เบอร์กำลังเป็นลูกคนโตของบ้านเนี้ยและน้องเนี่ย เริ่มเติบโตจนเริ่มหาเงินเองและเริ่มทำงานพิเศษเอง ก็เก็บเล็กเก็บน้อยแม่บอกว่าลูกแบ่งไว้ทำบุญ แต่ลูกอาจจะมาทำแบบครบเต็มเลยเนี่ยเด็กยังไม่มีกำลังขนาดนั้นแม่บอกว่าลูกมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นเดี๋ยวแม่เติมเต็มกันกับเพื่อนแม่ สุดท้ายก็ได้กองบุญที่2มา เป็นกองบุญนี้ โมทนาในจิตแห่งการให้ด้วยใจเบิกบานทุกประการจงปรากฏเกิดเป็นเหตุและปัจจัยนำท่านเข้าสู่พระนิพพานในกาลอันสมควรนั้นเถิดนะครับสาธุครับ บางทีก็อัศจรรย์ใจนะ บางเรื่องก็ไม่รู้เล่าไปได้ไงแต่พอเล่าเสร็จแล้วภูมิใจมากเหมือนเรื่องของสมเด็จพระนางเจ้ายากมากนะคุณ หนังสือเล่มหนาเงี้ย แต่เล่าได้ อาราธนาพันเอกพันครูนะครับขอบพระคุณครูส้มนำส่งด้วย ครูส้มนำรังสรรค์ด้วยพันเอกพันครูที่เราได้น้อมบูชาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากแดนพุทธภูมินะครับปรากฏเกิดเป็นความตั้งใจในชีวิตจริงของเรานะครับ คุณน้ำมนต์บอกว่า ขอบพระคุณท่านอาจารย์ขอโมทนาบุญสาธุการเจ้าค่ะ งดงามนะครับก็ขอบคุณที่มองเห็นกันนะ คือไม่รู้ว่าบุญกุศลกระแสไหนทำเรามาเจอกันตอนนี้ แต่ต้องเป็นบุญที่ดีแน่นอนเพราะว่า เราสร้างบุญที่ดีขึ้นทุกวันทุกวันเหตุของบุญนั้นก็ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณทั้งหลายที่เข้ามาฟังนะเวลานี้ก็มาด้วยบุญทั้งนั้นแหละ เอาละคุณเดี๋ยวเราสวดมนต์พร้อมกันนะครับ ท่านทั้งหลายตั้งจิตพร้อมเพรียงกันครับ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตรวมบุญรวมกุศล ให้เกิดขึ้นด้วยความสะอาดความสว่างความสงบน้อมกายวาจาใจรวมเป็นหนึ่งข้าพเจ้า ขอน้อมรัตนามหาพุทธานุภาพมหาธรรมานุภาพมหาสังฆานุภาพ ผสานรวมด้วยกระแสบุญกุศลนั้นข้าพเจ้าได้ประกอบการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาที่กระทำไว้ดีแล้วในทุกภพทุกชาตินั้น ประสิทธิเป็นหนึ่งเป็นมหาโพธิญาณบารมีด้วยกระแสอันเป็นหนึ่งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนิมนต์อาราธนาสมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้า องค์พระพุทธสิกีทศพลญาณที่หนึ่งสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมโปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่ เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคล ขอน้อมอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนันตจักรวาล ประสิทธิเป็นประธานบุญสัมพันธ์ นิรมิตรวมลงให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรมครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้า บัดนี้เป็นการเวลาการมงคลข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนา พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิครูปชาอาจารยคุณังวันทามิ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายด้วยกายวาจาใจนี้ เป็นภาชนะแก้วอันบริสุทธิ์รองรับกระแสบุญกุศลอันบังเกิดขึ้นไม่มีประมาณ ขอน้อมจิตสาธุการในทุกกุศลผลบุญครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีประมาณ ขอน้อมรัตนากำลังแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดเสด็จรวมลงในกายสังขารในจิตวิญญาณข้าพเจ้า เพื่อเกิดความสะอาดความสว่างความสงบสืบไป ครั้นเมื่อเกิดความสะอาดความสว่างความสงบแล้วไซร้ ข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งกำลังบุญกุศลอันประกอบด้วยทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีที่บำเพ็ญเพียรไว้ดีแล้วขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ขอน้อมถวายเป็นธรรมบูชา ขอน้อมถวายเป็นสังฆบูชา ขอน้อมถวายนิรมิตให้พานเอกพานครูเบื้องหน้าจงกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์ผ่านใบสีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์เป็นเลิศ ยกด้วยจิตสว่างบรรเจิดบูชาคุณของพระพุทธเจ้าบูชาคุณของพระธรรมเจ้าบูชาคุณของพระสังฆเจ้าจงทุกประการนั้นข้าพเจ้า ขอน้อมประสิทธิด้วยเหตุแห่งบุญกุศลบังเกิดเป็นมงกุฎพระพุทธเจ้าคาถา อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ ตะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออาทิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูกตรีเพชรคงคงอิสวาสุสวาสุอิสุสวาอิพุทธปิติพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ บัดนี้ดวงจิตข้าพเจ้าได้เกิดความสะอาดความสว่างความสงบด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วไซ ขอผลบุญกุศลทั้งหลายจงรวมตัวในกายสังขารในจิตวิญญาณข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีสุข เป็นผู้ปราศจากทุกข์ เป็นผู้ปราศจากเวร ปราศจากเหตุเพศภัยใดๆขอนำแผ่บุญนี้ไปในจักรวาลไม่มีประมาณด้วยอานุภาพแห่งความสุขความเจริญนั้นข้าพเจ้า ขอน้อมแผ่บุญด้วยรัศมีบุญ ด้วยความตั้งใจมั่นในการเกื้อกูลภพภูมิทั้งหลายหากแม้นท่านต้องทุกข์จงกลับเป็นสุขด้วยบุญนี้หากแม้นท่านเป็นสุขจงเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ หากท่านปรารถนาจะรอด ชีวิตและโมทนาสาธุการจงได้น้อมอนุโมทนาในบุญนี้ จงทุกประการนั้น ขอน้อมแผ่บุญกุศลนี้ไป กับพระชพันดังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ประสิทธิรวมแสงเป็นหนึ่ง พุทธังอนันตัง ธัมมังจักรวาลัง สังฆัง นิพพานะปัจจโยโหตุพุทธังอนันตังธัมมังจักรวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุพุทธังอนันตัง ธัมมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ น้อมตั้งจิตอธิษฐานนะครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูปัชฌาอาจารยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ รวมลงซึ่งพระไตรสิกขาข้าพเจ้าขอน้อมรวมทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งปวงเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้ จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุครับ บัดนี้แสงทิพย์แสงธรรมส่งความเป็นเลิศนะฮะส่งด้วยจิตสว่างบรรเจิดบูชาคุณของพระพุทธเจ้าเต็มกำลังนะครับก็ คุณทั้งหลายตั้งจิตให้ดีครับวันนี้เนาะ ด้วยบุญใดอันปวงข้าพระพุทธเจ้าได้ประกอบไปดีแล้วใต้พระบรมโพธิสมภารขอน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจงทุกประการนั้น ขอน้อมแผ่บุญให้แก่พระสยามเทวาธิราชพระสยามรัฐิกาเทพเทวดาที่รักษาขอบเขตขันธสีมาชายแดนประเทศไทย เทวดาที่ดูแลผู้ประพฤติบุญผู้สร้างสั่งสมบุญทั้งหลาย ขอจงได้มีส่วนในบุญกุศลนะข้าพเจ้าได้น้อมแผ่ไป ด้วยอำนาจบุญกุศลทุกประการ เป็นเหตุและปัจจัยให้ท่านทั้งหลายเบิกบานด้วยอำนาจบุญนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุครับ โมทนาบุญนะฮะ